สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นแบบ WiFi นะ สามารถออนไลน์เข้าระบบแล้วก็เชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์ผ่านแอปนะ ให้เราทำการเ, เช็คได้นะครับว่าตอนนี้นะครับ ปัจจุบันที่เราวางไอ้เจ้าเครื่องนี้อยู่เนี่ยมันอุณหภูมิเท่าไหร่ความชื้นเท่าไหร่นะ แล้วก็ยังสามารถเอาไปใช้ควบคู่กับอุปกรณ์ตัวอื่นได้ด้วยนะครับ ในระบบนะ ไปสั่งงานให้มันเปิดปิด นะครับ ตามเงื่อนไขที่เราสร้างได้ด้วยนะครับ โดยผ่านเจ้าเครื่องนี้นะนะครับ ก็เดี๋ยวนี้จะมารีวิวให้ชมนะครับผมนะครับ ตัวนี้จะเป็นแค่มอนิเตอร์นะนะครับ จะไม่มีเอ่ออินฟราเรด สั่งงาน พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ได้นะนะครับ จะเป็นแค่มอนิเตอร์แล้วก็ส่งค่าอุณหภูมิกับความชื้นนะครับ เข้ามาในระบบเท่านั้นนะครับผมนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับ แอปที่ใช้งานนะครับ ก็จะเป็นแอป Tuya นะ นะครับ Tuya กับ Smart Life นะครับสองแอปนี้เนาะนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ใช้ค่ายไหนอยู่ก็พยายามซื้ออุปกรณ์ที่มารองรับค่ายเดียวกันนะนะครับ มันก็จะไม่ต้องเปิดหลายแอปนะครับผมนะครับ เปิดมาในกล่องก็จะมี ตัวเครื่องกับขาตั้งแล้วก็คู่มือนะสามอย่างครับ ส่วนตัวเครื่องนี้นะครับ จะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่นะ สาม เอ นะครับ ด้านหลังนี้นะครับ ใส่ สาม ก้อนนะครับ สาม เอ สาม ก้อนนะครับผม แล้วก็เชื่อมต่อ WiFi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองต่อใส่แบตกันดูนะครับว่า อพอใส่แล้วนะครับ มันจะเป็นยังไงนะ เจ้ารุ่นนี้นะครับก็จะมี หน้าจอนะครับผม ขนาดของหน้าจออยู่ที่นิ้วครึ่งนะ นะครับ คูณนิ้วครึ่งนะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีขาตั้งให้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เอาไว้แขวนกับผนังนะครับ ใครจะไปเลือกใช้แบบไหนก็เลือกตามความเหมาะสมได้เลยนะครับผมครับเดี๋ยวผมจะใส่ถ่านก่อนนะครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ อุณหภูมิ ความชื้น เวลาเนี่ยยังไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวตอนที่เราเชื่อมต่อแอปมันจะขึ้นอัตโนมัตินะครับผมนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อผ่านแอปกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ ขั้นตอนเชื่อมต่อนะครับ ก็ง่ายมากๆนะครับ ให้เราเชื่อมต่อ WiFi นะนะครับ ที่เราต้องการจะให้เจ้าตัวเครื่องนี้ไปเชื่อมต่อนะครับ เราไปเลือกที่โทรศัพท์เราก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตต่อ WiFi นิดนึงนะครับผม ตอนนี้ผมเชื่อมต่อ WiFi เรียบร้อยแล้วนะครับผม แอปหน้าตาแอปจะเป็น สอง ตัวนี้นะ เป็น Smart Life กับ Tuya นะ เลือกกันได้นะครับ ชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะครับ ตั้งค่าเหมือนกันนะครับผม ครับ ตอนนี้เปิดแอปขึ้นมาแล้วนะครับผม หน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ ตอนนี้เราพร้อมที่จะทำการจับคู่แล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มบนหัวนะ ตรงนี้นะครับ ค้างไว้นะ นะครับ ค้างไว้เลยนะ นะครับ เนี่ยจน WiFi มันขึ้นกระพริบแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปกดบวกที่ตัวโปรแกรมเรานะ แล้วก็กด add device นะครับ แล้วเดี๋ยวอุปกรณ์นะครับ มันจะขึ้นนี่ขึ้นแล้วนะครับนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราดูว่า WiFi ที่เราต้องการให้เขาเชื่อมต่อเนี่ยถูกไหมนะครับ อย่างเช่นผมจะใช้ตัวนี้นะ ผมกด next เลยครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวเจ้าตัวแอปเนี่ยมันจะทำการจับคู่แล้วก็ add อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เข้าไปในโทรศัพท์ของเรานะครับผม แล้วเดี๋ยวเวลานะครับ สังเกตเวลากับวันที่นะนะครับ ตอนนี้มันยังไม่เปลี่ยนนะ เดี๋ยวมันจะ sync ให้ตรงกับเวลาของโลกอัตโนมัตินะครับผมนะครับ เป็นเหมือนกับเซตออนไลน์นะครับ นี่นะครับ เราก็ตั้งชื่อได้นะครับ เราอยากจะตั้งชื่อเป็นอ่าอะไรก็ได้นะ อ่ะนะครับ ตอนนี้ผมตั้งชื่อเป็นอุณหภูมิห้องโถง หรือว่าจะเป็นอุณหภูมิห้องนอนอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะครับ แล้วก็พอเวลาที่มัน sync กันเสร็จสังเกตเวลาเห็นไหมฮะเวลาเนี่ยมันจะถูกตั้งอัตโนมัตินะครับ นี่เห็นไหมตรงเป๊ะนะครับ เราไม่ต้องไปเซตอะไรเลยนะนะครับ ก็กด finish แค่นั้นนะครับ กด done นะครับ อุปกรณ์นะครับ มันจะมาเพิ่มอยู่ในหน้าของ device ของเราเนี่ยครับ ขึ้นมาแล้วนะ เห็นปะนี่ แล้วก็จะมี record ด้วย อันนี้เป็นการใช้งานครั้งแรกมาเลยไม่มีกราฟขึ้นนะ ถ้าอันที่มีกราฟขึ้นมันจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เป็นตัววัดอุณหภูมิเหมือนกัน นี่ อันนี้คือกราฟนะครับ ถ้ามันขึ้นกราฟมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็สามารถดูย้อนหลังได้เนี่ยนะครับ ว่าในแต่ละวันนะครับ มันขึ้นแดงสูงสุดเท่าไหร่ หรือว่าอุณหภูมิต่ำสุดเท่าไหร่นะครับ ก็ดูจากกราฟได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะสะดวกนะครับ แล้วก็ยังสามารถเข้าไปที่ตัวของ device ตัวนี้นะ แล้วก็ไปสร้าง scene ได้นะครับ มันสามารถสร้าง scene ได้นะครับ นี่ครับ สั่งให้เปิดแอร์อะไรก็ได้นะ เราไป add scene นะครับ ก็ถ้าอุณหภูมิถึงเท่านั้นเท่านี้ให้ไปเปิดแอร์ตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ย ก็สร้างจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้หลักๆ คือผมจะเอาไว้มอนิเตอร์อุณหภูมินะนะครับ แล้วก็อยากให้มันขึ้นเป็นกราฟขึ้นมานะนะครับ เราก็จะได้มาดูกันว่าเอออุณหภูมิห้องนะครับ มันเท่าไหร่นะ ตอนนี้ตอนนั้นนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วตัวหน้าจอเขาจะมีไฟนะ รุ่นนี้จะมีไฟเห็นไหมมองชัดแจ๋วนะครับ มีไฟด้วยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ เนี่ยมันก็จะตรงกันเลยนะครับ sync กันครบแล้วนะครับ ทุกอย่างมันก็จะตรงกันหมดเวลงเวลาวันที่เนาะนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ พอดีว่านี้ซื้อมาใช้เองนะ เลยเอามารีวิวให้ชมเห็นว่าเฮ้ยมันน่าสนใจนะครับ แล้วก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากเอาไปติดตามห้องนะ แล้วจะได้รู้นะว่าอุณหภูมิเท่านั้นเท่านี้นะ บ้านใครที่มีอุปกรณ์ที่เป็น smart device อยู่เนี่ย ก็สามารถสั่งให้มันเปิดแอร์ได้นะครับ หรือว่าเราเอ่อเอาไว้ติดไว้ในห้องแอร์หรือว่าห้องนอนก็ได้นะว่าเราออกไปทำงานเราสามารถเช็คได้นะครับว่าเฮ้ยทำไมอุณหภูมิห้องมันเย็นผิดปกตินะครับแล้วก็สันนิษฐานได้เลยนะครับว่าอาจจะลืมปิดแอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลกับเพื่อน ๆ ที่กำลังมองหา device ประเภทนี้อยู่นะนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย